Clair Obscur Expedition 33 นะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยผมจะขอเรียกสั้นๆว่า Expedition 33 เนาะก็ตัวเกมนะครับเป็น Turn based Action RPG ยุคใหม่นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจเกมนี้อยู่เนาะก็ได้เปิดวางจำหน่ายให้เล่นกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกหลังที่เล่นไปได้สักประมาณหนึ่งนะครับแถวๆสัก ห้า ชั่วโมงเนาะก็เผื่อใครยังลังเลอยู่ว่าแบบเอ้ยเล่นดีไหมไม่ชอบแนว Turn base นะครับยังไงมาลองฟังความรู้สึกหลังจากผมได้ลองเล่นนะครับจากคนที่ไม่ชอบเล่นเกม Turn base นะคือผมก็เป็นหนึ่งคนนะที่เบื่อเรื่องของความเป็น Turn base เนาะคือเราแค่ใส่คำสั่งไงแล้วก็ดูทีมเราตีใช่ไหมแล้วก็รอโดนทีมเราตีแล้วก็วน loop อะไรไปแบบนี้เนาะมันไม่ค่อยได้มีอะไรแหวกแนวเท่าไหร่นะครับแต่เกมนี้ใครที่เบื่อเกม Turn base เดิมๆเนี่ยขอให้เปิดใจลองมารับชมมาลองดูคลิปนี้ก็จบก่อนนะครับเผื่อจะป้ายยาให้มีความอยากเล่นกันได้มากขึ้นไม่มากก็น้อยเนาะ มาเริ่มกันครับ ก็เอาในส่วนของ first impression ก่อนละกันนะครับ ตัวเกมนั้นราคาไม่ได้แรงมากนะครับ ซึ่งบน Steam เนี่ยราคาอยู่แถวๆสักประมาณ หนึ่งพัน บาท เก้าร้อย กว่าบาทอะไรประมาณนี้ หรือใครมี Xbox Game Pass นะครับ หรือว่า พี ซี Game Pass เนี่ยเดือนละ ร้อย กว่าบาทเท่านั้น ก็สามารถโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้เลยตั้งแต่ day one นะครับ ผมก็ใช้บริการ พี ซี Game Pass อยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ performance เกมค่อนข้างดีนะ จากที่ลองนั่งเล่นมาไม่มีปัญหาเลยครับ กินเครื่องไม่เยอะ ภาพสวยเพลงเพราะนะครับคือพูดก็จะหาว่าอวยครับ มันดีไปหมดเลยครับ cutscene นี่ดูเพลินๆเลย มีการทำหน้าทำตาของตัวละครนะครับ การ lip sync ปากต่างๆนะครับ ใช้ได้เลย ตัวเกมนั้นมีการให้เสียงอย่างที่สองภาษานะครับ คือภาษาอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเนาะ ใครอยากใช้ภาษาไหนก็ปรับเอาได้ตามใจชอบนะครับ ไม่มีญี่ปุ่น ไม่มีอะไรแปลกๆให้เราใช้กันเนาะ โดยในขณะที่ผมนั่งทำคลิปนี้อยู่นะครับ ก็มี mod ภาษาไทยโดย เอ ไอ Gemini มาให้ใช้กันแล้วนะครับ สามารถลอง search Google หาดูกันได้เลยนะครับ มีคนทำคลิปสอนดาวน์โหลด แล้วก็แนะนำให้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ลองโหลดมาใช้งานแล้ว เช่นกันนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมี footage ที่เห็นเป็นภาษาไทยให้ดูกันด้วยนะครับ ดูการแปลนะครับ ระหว่างการคุย cutscene คร่าวๆกันสัก หนึ่งถึงสอง นาทีดูก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้รับชมกันเลยครับ
It only attacked when.
It's coming. I'm okay.
Gustave, wait! It seems peaceful, as long as we don't touch the flowers.
Yeah, let's not get too sentimental. It's still a painter's creation. Putain! Damn, Maya, what was that?
It felt familiar somehow.
Gustave, we won't understand what's going on if we kill everything that moves.
Look, a red tree. The Gestral village must be ahead.
You know what Nevrons are capable of.
She'll be fine.
She'll be fine.
ก็จบกันไปเนาะกับให้ดูตัวของการแปลภาษาไทยนะครับในเนื้อลงเนื้อเรื่องนะครับใช้ได้ทีเดียวนะเรื่องของ เอ ไอ Gemini ที่มีการพัฒนาทุกวันทุกวันเนี่ยคือก็ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเนาะอ่ะก็มาดูกันครับเรื่องของตัวเกม Expedition 33 นะครับก็มันจะเป็นในรูปแบบของ Turn based แบบจัดทีมเนาะซึ่งตอนแรกตัวเราก็จะมีตัวละครของเราแค่ตัวเดียวนี่แหละนะครับเป็นหน่วยสำรวจที่ สามสิบสาม นะครับในการที่จะต้องออกไปค้นหาความจริงความลับอะไรบางอย่างนะครับเนื้อเรื่องที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือเขาก็กำลังเรียกว่ากำลังเล่ากันไปเรื่อยๆนะครับก็ยังเรียกว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องดูน่าติดตามนะครับ cutscene นี่เหมือนดูหนังเลยเนาะก็เพลินๆนะครับ ในเรื่องเนี่ยก็ไม่พูดอะไรเยอะละกันก็คือผมรู้คร่าวๆแค่ประมาณนี้เพราะว่าก็ยังเล่นไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคือเขาเปิดเรื่องมาด้วยการที่อ่าตัวละครของเราเนี่ย เหมือนอยู่ในเมืองที่ดูดีอยู่นะครับเป็นโซนเขตที่ สามสิบสี่ เนาะแล้วก็จบ prologue เนี่ยก็กลายเป็น เขตที่ สามสิบสาม นะครับแล้วผู้คนที่อยู่ในเขต สามสิบสี่ ตอนแรกเนี่ยก็โดนดีดนิ้วหายไปตัวนี้ก็เป็นอะไรยังไงเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับก็ต้องติดตามในเรื่องกันต่อไปในเรื่องมีความลึกลับน่าค้นหาอยู่พอประมาณทีนี้มาในส่วนของ gameplay นะครับแน่นอนครับว่าเป็น Turn base อย่างที่ได้เกริ่นไปเป็น Turn base ที่อ่าไม่ได้มีเกจ เอ ที บี อะไรเหมือนตระกูล Final Fantasy เนาะอันนี้จะคล้ายๆเรื่องของ Honkai Star Rail อ่ะใครเคยเล่นอันนี้เอาแบบติดตลาดเลยเนาะก็จะมีเรื่องของค่า speed นะครับยิ่งค่า speed เยอะก็จะได้ออก action เยอะกว่าศัตรูถูกป่ะอันนี้ก็จะมาจากอ่า status ของตัวละครนะครับมีการเรียง ลำดับ
Storm is coming.
turn ที่จะได้โจมตีอยู่บริเวณฝั่งซ้ายมือนะครับตัวละครทีมเราก็จะอยู่ฝั่งขวามือด้านล่าง ตรงการใช้ skill ก็จะมีเรื่องของค่า เอ พี นะครับในการเอามาจ่าย skill อะไรต่างๆเนาะก็อันนี้ basic มากครับก็โจมตีธรรมดานั้นจะเป็นการเก็บ เอ พี ใช้ skill ก็คือจ่าย เอ พี ไปตามจำนวน skill ที่เรามีตัวละครแต่ละตัวมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อดีที่ผมทำอาที่ทำให้ผมเนี่ยชอบเล่นเกมนี้ก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เนี่ยเราใส่คำสั่งเสร็จตีจบ turn แล้วปั๊บแล้วก็นั่งกินขนมซดกาแฟซดน้ำรอฝั่งตรงข้ามรอบอสรอศัตรูตีมาเสร็จแล้วเราค่อยเล่นต่ออันนี้ไม่นะครับเราตีเสร็จปั๊บเราจะต้องเกร็งรอนะครับเพื่อหลบการโจมตีของฝั่งตรงข้ามต่อเลยเป็น action ดีๆเกมหนึ่งเลยครับ เรื่องของการหลบการโจมตีเนี่ยก็คือมีให้เราเลือกได้ สาม รูปแบบนะตอนแรกจะมีแค่ สอง เล่นไปนิดนึงจะมี สาม ครับคือการเลือกการ dodge นะครับการ parry หรือการกระโดดก็คือมีการเลือกวิธีการหลบถึง สาม รูปแบบเลยครับซึ่งตัวนี้คือเจ๋งมากๆนะครับสำหรับคนที่เบื่อเกม Turn base ทั่วๆไปเนาะตรงนี้คือน่าจะเป็นระบบหลักของเกมที่เขาชูโรงมาเลยครับนี่ยังไม่นับว่าเวลาเราโจมตีเนี่ยมันมีการกด Quick Time Event นะซึ่งดีหน่อยตัวเกมเขามีตั้ง auto ให้เราครับทำให้เราไม่เล่นแบบเหนื่อยจนเกินไปตอนแรกผมก็ลองเล่นมือกดเองตลอดนะครับเหนื่อยมากครับคือใน phase ที่เราโจมตี เกือบทุกท่าแม่งมีให้เรากด Quick Time Event หมด คือกดตรง Perfect เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นไงทีนี้ตรงนี้คือในตั้งค่าในเกมเขาสามารถปรับให้เป็น auto ได้นะครับคือมันจะแรงตลอดเองครับมันจะกด Perfect ให้เราเองแต่ในขณะที่ monster หรือบอสตีใส่เราเนี่ยไอ้พวกการหลบการโจมตีต่างๆอันนี้ไม่มี auto นะครับกดหลบเองซึ่งเวลาสู้กับพวกตัวระดับบอสเนี่ยคือเอาในช่วง phase ในเรื่องแรกๆนะครับมันแรงถึงขนาดโดน one shot ได้เลยนะโดนทีสองทีคือมันไปหวันเลยครับทำให้มีความจำเป็นมากๆครับที่เราจะต้องเกรงรอเพื่อที่จะหลบจะ parry จะกระโดดอะไรก็ว่าไปซึ่งมันไม่ใช่แค่จังหวะเดียวบาง moveset ของบอสมันมาที สอง สามฮิตรัวๆมาเลยคือกดหลบกด parry อะไรกันอีลุงตุงนางเลยครับตรงนี้คือใครที่ชื่นชอบความเป็นเกม action นี่คือบอกเลยว่า feel มาเต็มเนาะก็เรื่องของ gameplay คร่าวๆก็ประมาณนี้ละกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมเองก็ถูกใจมากนะครับกับแนว gameplay แบบนี้เนาะคือปกติคือเกม Turn base เราไม่ชอบเพราะว่ามันน่าเบื่อไงมันแบบเหมือนเราไม่ได้เล่นเองเท่าไหร่เนาะมันเป็นเกมที่ต้องใช้สมองซะมากกว่าถูกป่ะคิดการ combo การจ่าย skill การ manage เอ พี แค่นั้นแต่นี่คือมีความ action เข้ามาครับแล้วก็เท่าที่เล่นมานะครับณปัจจุบันเนาะผมเล่นมาที่ประมาณแถวๆสักห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนี่ยก็ ทุกการโจมตีที่โดนเข้ามาเนี่ยคือถ้าเราหลบหรือว่าเรา parry ได้นะครับตัวเราจะไม่เสียเลือดเลยครับเออเพราะฉะนั้นใครที่เก่ง การ reflex สวนอะไรต่างๆตรงนี้ครับจะได้เฉิดฉายแน่นอนครับคือเราจะทำ one hit เล่นกันได้แบบเท่ๆเลยนะครับเพราะเท่าที่ลองดูเนี่ยทุกการโจมตีที่โดนมามันหลบได้หมดเลยมันหลบได้มัน อ่ามัน parry ได้นะครับมันยังไม่มีอะไรที่มันบังคับโดนแบบจ๋าๆนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบการ parry นะครับ sound effect การสวนจังหวะ
Or those who come after.
parry แบบจอสั่นสนั่นอะไรเงี้ยครับโหถูกใจแน่นอนเนาะก็สำหรับ gameplay ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบเกมกันคร่าวๆต่อเนาะ เรื่องของระบบเกมก็เหมือนจะเป็นเส้นตรงแหละนะครับ ก็คือไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละโซนแต่ละอ่า map แผนที่ที่เราเล่นเนี่ยก็จะมีความกว้างประมาณนึงไม่ได้กว้างในระดับพวกเกม Open World เนาะ เรียกว่าจะพอมีตรอกซอกซอยให้เราเดินสำรวจซอกแซกได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี monster วางให้เราเห็นเป็นจุดๆ เป็นตัวๆเลยนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของการทำ First Strike เราเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วเรากด First Strike โจมตีใส่ก่อนเวลาเริ่ม turn การโจมตีเนี่ยเราก็จะได้เล่นก่อนนั่นเองครับ ถ้าเรากดไม่ทันกดช้า ก็ monster ก็จะเป็นคนเปิดก่อนนั่นเองจะเป็นฝ่ายเปิดก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นคลาสสิกของเกม Turn base ทั่วไปนะครับ เรื่องของการชิงค่า Advantage นะครับ คือตีก่อนเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายๆเกมเขาใช้ใช้นี่แหละใช้คำว่า First Strike เนาะ แล้วก็ตามแต่ละโซนนะครับก็จะมีจุดพักนะครับให้เราได้เติมเลือดนะครับเอาไว้ใช้อัพ skill อัพ status อะไรต่างๆ อันนี้จะ feeling คล้ายๆ bonfire ของพวกเกมตระกูล Dark Souls อ่ะ เออคือแต่ละห้องเนี่ยไม่ได้กว้างหรอกตีมอนสักประมาณสี่ wave ห้า wave แค่นั้นแหละครับสี่ตัว ห้า ตัวนะครับแล้วเราก็จะเจอจุดพักรีเลือดและแล้วก็เลเวลช่วงแรกก็ขึ้นไวอยู่ครับก็จะได้อัปเกรด status ต่างๆนะครับเปลี่ยนของสวมใส่อะไรกันไปเรื่อยๆเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการ progress ตัวละครกันดีกว่า ก็มันจะเป็นเรื่องของการกดที่เจ้าเสา ที่ผมเรียกว่าเสา bonfire เนี่ยเนาะก็มันจะมีอ่ะพักผ่อนก็จะเป็นการนั่ง reset มอนทั้งหมดให้เกิดใหม่กับเติมเลือดถูกไหมครับแล้วก็อัปเกรดค่าสถานะอ่ะ ตัวการอัปเกรดค่าสถานะนะครับเท่าที่ลองเล่นมานะปัจจุบันเนี่ยมันจะขึ้นตรงกับอ่า ของสวมใส่เรานะครับอาวุธที่เราใช้แต่ละอันเนี่ยมันจะมีสเกลต่างๆเนี่ยตัว B ตัว C เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับถ้าเราอัพเลเวลที่มันตรงกับค่า status ตรงไหนของเราแบบเยอะที่สุดเนี่ยเหมือนเหมือนตาม tier นะครับ B เนี่ยก็จะเยอะสุดสำหรับที่ผมมีตอนนี้เนาะ ค่าต่างๆนะครับมันก็จะขึ้นง่ายอ่าประมาณนี้เห็นไหม ก็อย่างเงี้ยนะผมกดอันนี้ไปผมมีหกแต้มใช่ปะเนี่ยค่าป้องกันค่าพลังโจมตีแล้วก็ค่า critical ของผมเนี่ยมันจะขึ้นไปพร้อมๆกันเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ถ้าผมอัพอันที่มันไม่ได้เป็นสเกลกับที่เราใส่นะครับอย่างอัพเลือด มันก็จะได้เลือดแค่ค่าเดียวอ่าอย่างพลังโจมตีที่มีติดดาบมาแค่อันเดียว เห็นไหมครับมันก็จะได้แค่ค่าเดียวครับซึ่งเหมือนการ progress ตัวละครในช่วงเบื้องต้นแบบนี้เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะของสวมใส่ที่เราใส่อยู่ครับสเกลอะไรเยอะอัพอันนั้นนำๆไปก็ได้ครับหรือจะอัพเฉลี่ยเฉลี่ยหน่อยก็ได้อย่างอันนี้ผมกดไปซักให้มันได้พลังโจมตีขึ้นมาหนึ่งทีใช่ป่ะเหลือสองแต้มก็เอาไปลงที่ค่าโชคก็ได้ครับเพราะมันก็สเกลระดับ C อยู่เหมือนกันนี่อะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะก็อัพให้ดูกัน ทีนี้สเกลตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับจากการที่เราได้อาวุธมาใส่ อันนี้เอาแบบเบื้องต้นเนาะก็เนี่ยอาวุธตอนนี้ผมมีอยู่ สองสาม อันเนี่ยคือมันสเกลไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้อาวุธอันใหม่มาเรื่อยๆที่สเกลมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราต้องไปอัพค่า status อย่างอื่นที่เราไม่ได้อัพมาก่อนหน้านี้นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวผมตอนนี้ status มันก็แบบดึงไปเกือบจะทุกอย่างเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันเป็นอ่าเป็นเลือดกับความคล่องตัว ตอนนี้มันกลายเป็นค่าป้องกันกับค่าโชคแทน มันก็จะแปลกๆนิดนึงเนาะแต่ว่าข้อดีก็คือตัวละครเรามันก็ดูสมดุลดีนะครับในช่วงแรก อันนี้อาจจะต้องค่อยไปว่ากันช่วงแบบกลางเกมกว่านี้มีของเลเวลสูงที่แบบใช้ยาวๆกว่านี้ แล้วค่อย re status ก็ได้ครับ เกมมีที่ re status ให้ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันหายากแค่ไหน ตอนนี้มีอยู่ สอง อัน ได้มาจากบอสอันนึงเก็บจากพื้นได้อันนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อก็เมื่อกี้เรื่องของการอัปเกรดค่าสถานะจบไปแล้วนะครับ ทีนี้มาเรื่องของการเรียนรู้ skill ก็ basic ครับ ทุกครั้งที่ level up เราก็จะได้ point มาอัพ skill อย่างตอนนี้ผมอัพไปจะครบแล้วเจ้าตัวนี้ ก็ skill ที่เลเวลสูงขึ้นนะครับ ก็ต้องการ point ในการปลดเยอะขึ้น แล้วก็ทุก skill ที่เราอัพมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมดเนาะเวลาเราอัพไปแล้วนะครับ ช่อง assign skill ของเรานะมีมีแค่ หก ช่องเท่านั้น ก็เลือกจัดสรรปันส่วนเอาละกันนะครับ ว่าเออจะ manage ตรงนี้ยังไง อันนี้เป็นเชิงลึกแล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยเอา skill ไหนไปเล่นดีทำ combo ยังไง อันไหนใช้เก็บ อ่าใช้เก็บเกจค่า ไอ พี ไปจ่าย skill ต่อไปนะครับ อันนี้ค่อนข้างลึกนะ เรื่องของอ่าแต่ละ skill ของ เกมนี้คือตอนนี้ตัวละครที่ผมเล่นมันมีอยู่ สาม ตัวใช่ป่ะ gameplay มันไม่เหมือนกันเลยครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเป็นอ่า mage ละกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับลูเน่ ลูเน่เนี่ยคือเป็น mage ที่แบบว่าผมไม่ค่อยคุ้นจากเกมอื่นๆที่เคยเล่นมา คือแต่ละ skill ของลูเน่เนี่ยเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะอารมณ์แบบใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะเก็บลูกไฟอ่ะอย่างเวทไฟเนี่ยใช้ไปแล้วเก็บลูกไฟได้ใช่ป่ะแล้วแต่ละ skill มันก็จะมีบอกครับว่าจะ consume ลูกไฟเพื่อทำให้มันแรงขึ้นอย่างอันนี้เนี่ย จะใช้เป็นเวทไฟฟ้านะครับแต่ว่าเราจะต้องใช้ไฟไปก่อนเพื่อให้มี stack ลูกไฟแล้วมาทำให้ไฟฟ้ามันแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ของลูเน่มันจะมันจะประมาณนี้ครับแทบทุก skill เลยนะครับมีเวทหงเวท heal อะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางเลยใครที่ชอบความลึกของความเป็นเกม RPG อ่ะน่าจะถูกใจไม่มากก็น้อยเลยครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยไม่ได้แบบจ่าย skill ไปโง่ๆล้นๆนะมีความลึกอยู่มีลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรของเขาอยู่ครับตัวนี้ก็เช่นกัน ตัวของอ่าน้องเมลก็เหมือนกันน้องเมลนี่คือเป็นสายดาบ rapier นะครับซึ่งเป็นการเล่นกับเรื่องของการตั้ง stance มีการตั้งท่าโจมตีป้องกันท่าโจมตีแรงอะไรเงี้ยก็จะคล้ายๆลูเน่เลยตรงที่ว่าอย่างเงี้ยครับ กดใช้ท่าทะลวงซึ่งเป็นท่าโจมตีแต่ว่าน้องเขาจะตั้งท่าเป็น stance ป้องกันต่อหลังจากใช้ท่านี้จบทำให้การจะไปใช้ท่าต่อไปต้องดูว่าท่าไหนที่เราเป็น stance ป้องกันอยู่แล้วเราใช้ออกไปแล้วแรงอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับคร่าวๆก็มีความลึกในการใช้ skill อยู่ประมาณหนึ่งเลยครับเรื่องของอ่าตัวละครของเกมนี้ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่สามตัวนะเห็นเขามีกันเยอะกว่านี้แน่นอนครับเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆผ่านเนื้อเรื่องปลดล็อกตัวละครเพิ่มนะครับก็การ progress ตัวละคร ก็เอาเบื้องต้นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับจากที่ลองเล่นมาเนาะแล้วก็อ่าเกมนี้ อย่างตอนนี้ผมอยู่ในในด่านด่านหนึ่งนะครับเมื่อเราเล่นจบใช่ป่ะมันก็จะส่งเราออกไปข้างนอกเป็น Open World เล็กๆมาให้ดูกันนะครับพอหอมปากหอมคอเนาะ ซึ่งในส่วนของ Open World นี่แหละก็คืออ่ามันจะเป็นแบบพอเราเล่นจบ Act จบบทจบเนื้อเรื่องสักโซนโซนหนึ่งนะครับมันก็จะส่งเรามาแบบนี้เลยครับเป็น Open World เปิด Minimap ขึ้นมาเนี่ยดูได้ครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แต่ละจุดมีอะไรบ้างนะครับเดินเอาหน้าไปจุ่มๆดูนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราไปต่อนั่นแหละเนี่ยด้านซ้ายบนก็จะบอกจุด quest ครับแต่ละเขาไม่ได้บอกตรงๆนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับให้เราไปเดินหาเอง อย่างตอนนี้ผมเห็นมันกระพริบอยู่ตรงกลางเนาะเขาบอกว่าให้ค้นหาหมู่บ้าน Gestral ที่อยู่ตรงกลาง Ancient Sanctuary เนี่ยผมก็ต้องหาทางไปตรงกลางตรงนี้ให้ได้ เนี่ยแล้วก็มาเดินโตเตโตเตดูข้างนอกครับมีของให้เก็บมีมอนให้สู้นะ เห็นอย่างนี้คือไม่ได้ว่ามาเดินเหงาๆนะครับ ก็ช่วงที่เดินผ่านๆมานี่คือ ผมเห็นเจอแบบเหมือนมอนตัวโตๆด้วยครับอย่างข้างหน้านะก็เป็นแก๊งมอนกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับก็เรียกว่ามีกิมมิคตรงนี้อะไรให้เล่นให้มันดูแบบ ไม่ได้เป็นเกม turn base เส้นตรงซะทีเดียวนะครับยังมีอะไรให้เราแวะมีอันนี้เหมือนจะเป็นพ่อค้าครับเนี่ยลองแวะคุยหน่อยให้ดู ไปเนี่ยตรงนู้นนะครับก็มีมอนตรงนี้ก็เป็นมอนนะครับคือสามารถแวะสู้ได้ใครแบบอยากเก็บเลเวลฟาร์มเลเวลอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยก็จะมีพ่อค้าที่แบบมาขายพวกชุดต่างๆที่ผมซื้อก็ได้มาจากร้านอะไรแบบนี้แหละก็จะมีค่าเงินของเกมอันนี้เก็บได้ตามด่านกับการสู้มอนก็น่าจะได้ด้วยมั้งเออเนี่ยก็เก็บเก็บมาครับอันนี้เป็นค่าเงินเนาะก็มาซื้อครับอันนี้ค้นหานักสำรวจที่หายไปปลดล็อกไอเทมอ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็นรับ quest อีกทีมั้งแล้วก็จะปลดล็อกไอเทมชิ้นนี้ที่เป็นปริศนาอยู่นะครับบางอันให้สู้ด้วยสู้กับพ่อค้าดื้อๆเลยครับให้ battle กันเลยครับพอชนะก็จะปลดล็อกไอเทมตรงชิ้นนี้ที่มันเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่อะไรประมาณนี้ก็เรียกว่ามีอะไรให้เล่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นทรงผมของเมลซื้อสิครับ ทรงผมลูนเอาด้วยครับซื้อหมดอะผมอะอันนี้แผ่นเสียงครับ เอาไปใช้เปิดเป็นเพลงที่แคมป์อันนี้อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นอ่ะพูดถึงแคมป์พอดีเลยอ่ะเรื่องของโซน Open World ก็จะประมาณนี้เนาะจบนะครับ ก็เราเดินไปถึงตรงไหนที่มันเป็นจุด quest เรามันก็จะเป็นหลุม warp ให้เข้าแบบนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็นี่เห็นนี่อย่างตรงเนี้ยมีไอเทมให้เก็บครับแต่คิดว่าน่าจะต้องจัดการเจ้าสามหน่อนี้ก่อนนะครับถึงจะเก็บไอเทมได้ อุ้ยต้องอ้อม เนี่ยผมพาให้ดูตรงนี้เนาะเราเอาหน้าเข้าไปจุ่มครับ ปั๊บเขาก็จะบอกว่าตรงนี้มันคือสถานที่อะไรนะครับแล้วถ้าเรากดตัว E ก็จะเป็นการ warp เข้าไปแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องข้างในกันอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็เจ๋งดีเนาะทีนี้กดตัว G นะครับจะเป็นการเข้าไปที่แคมป์ของเราครับก็เหมือนจะเป็น hub ศูนย์รวม อะไรต่างๆที่เราปลดล็อกครับจะอยู่ตรงนี้หมดเลยครับเมื่อเราอยู่ในโซนของ Open World นะครับก็จะมีตัวละครที่เราปลดล็อกต่างๆนะครับก็จะ สามารถกับ
How did the Gestrals survive out here?
นี่ เข้ามาคุยกันได้แต่เนื้อเรื่องก็จะซ้ำๆนะถ้าเรายังไม่ได้ไปต่อนะครับอันนี้ผมมาคุยกันตรงนี้หลายทีแล้วผม ยังหาที่ไปต่อไม่
I'm not sure.
เจอ
I can't wait to ask them.
นี่ก็จะมีอะไรประมาณนี้นะครับตรงกองไฟถ้าเราจะออกก็คือกดคุยกับกองไฟแล้วก็เลือกนอนก็จะกลับไปที่ map Open World เมื่อกี้แล้วก็พวก เอ็น พี ซี ระบบอะไรต่างๆที่เราปลดล็อกเพิ่มเติมนะครับเนี่ยหลักการอัพเลเวลอะไรก็สามารถมาทำในแคมป์เราได้ เครื่องเล่นแผ่นเสียงเมื่อกี้ถ้าผมซื้อมาก็น่าจะมาเปิดเพลงตัวนี้ได้ครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อมาเนาะอ่ะอ๋อในนี้ก็เลยเงียบไง จริงๆก็อาจจะควรซื้อแฮะ แล้วก็อันนี้เป็นอุโมงค์นี่นี่อันนี้ก็เป็น เอ็น พี ซี ที่ผมเพิ่งปลดล็อกมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับในการเล่นเนื้อเรื่อง ก็จะเป็นตัวอัปเกรดอ่ะก็คือระบบ progress ของเกมนี้ก็ยังมีเพิ่มเติมก็คือตีบวกนั่นแหละเนาะตอนนี้ก็จะเป็นการตีบวกอาวุธครับ อาวุธเมื่อเราตีบวกแล้วพวกสเกลค่าตัว B ตัว C เนี่ยอัปเกรดตามนะ แต่ตอนนี้คือผมอัพต่อไม่ได้แล้วนะครับ มันไม่มีของ อย่างตอนแรกก็เป็นเลเวลสามเนี่ยสเกลเหมือนจะเป็นอ่าเป็น C กับ อะไรสักอย่างหนึ่งตรงกลางเป็น C อะพอผมอัพมาเป็นเลเวลสี่มันเปลี่ยนเป็น B ครับ อัปเกรดไปสเกลเพิ่มทำให้ point ที่เราใช้ในการอัพค่า status ตรงนี้ครับ ได้เพิ่มด้วยนั่นเองตรงนี้ดีมากๆนะ ก็เอาเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนละกันเนาะสำหรับอ่าเรียกว่าความรู้สึกหลังจากได้ลองเล่น Expedition 33 นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าชอบมากนะ ใครที่สนใจก็สามารถลองไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับ พี ซี Game Pass มีร้อยกว่าบาทเอง เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ยเออลองดูนะครับ เกมดีๆมาช่วยกันเล่นช่วยกันอุดหนุนครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของเกม Turn Based เลยก็ว่าได้นะครับ ที่แบบมีแอคชั่นจ๋าๆอะไรประมาณนี้ขนาดนี้นะครับ ก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้ไงเดี๋ยวติดตามกันใหม่ได้ เดี๋ยวเล่นจบหรือเล่นไปไกลๆมากๆกว่านี้อาจจะมีคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Still too far.
Being out here isn't what I expected.
As expected. Hey. You okay?
Death out here's not like death in Lumiere, is it? I... I thought I was used to losing people. Life of a foster child, right? But not, not like that. On the beach. That man.
Yeah. Yeah, I know. Nevrons we were prepared for, but not. And now we finally found other survivors, and it's... You know, that's, that's the insidious thing about the Gommage. It's predictable, almost gentle. It makes Lumiere complacent and accepting, but the Gommage is equally violent than death. Death is just as final.
I've been having nightmares.
Yeah, me too. Look, if death approaches, I want you to run. No, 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 promise me. Run. Especially if we meet the man from the beach. We can't face him. You see him? You run.
Only if you do the same.
Oh, I'm running as soon as I see a strand of white hair, trust me. You won't even see me, I'm running so fast.
Oh, please, you're an old man. I can outrun you any day.
<laughs> Yeah, right. There was a time when thirty was young, you know.
<laughs> Sure.